มันมีความพยายามมาอยู่ระยะใหญ่แล้วนะครับที่จะทำให้ครูเนี่ยเป็น ผู้อำนวยการเรียนรู้มากกว่าการที่เป็นครูที่ที่สอน ก็คือเปลี่ยนบทบาทจากการที่เป็น instructor เป็นคนที่คอยสอนคอยบอกความรู้เป็นแหล่งความรู้หนึ่งเดียวเนี่ยที่อยู่หน้าห้องเนี่ยนะครับแต่เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ให้เด็กนักเรียนเนี่ย เป็นศูนย์กลางแล้วก็ provide แหล่งเรียนรู้เนี่ยให้ให้มากที่สุดให้นักเรียนเข้าถึงแหล่งข้อมูลให้มากที่สุดแล้วก็เอื้ออำนวยให้เกิดการกระบวนการเรียนรู้นั้นได้โดยที่จะต้องให้ผู้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการ วางเป้าหมายการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้เนี่ยร่วมกันกับคุณครู นะครับ ผมว่าจะต้องเริ่มจากการที่ครูต้องทำทำความเข้าใจธรรมชาติของการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจธรรมชาติของความรู้หรือธรรมชาติของวิชานั้นๆก่อนว่าวิชาที่ตนเองสอนอยู่นั้นเนี่ยขอบข่ายของมันเนี่ย concept ของมันหัวใจของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมา ออกแบบ ห้องเรียนหรือว่าบทเรียนที่มันมีความหมายโดยเชื่อมโยงกับ ชีวิตกับความรู้สึกกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แวดล้อมรอบตัวของผู้เรียนนะครับคือซึ่งทุกทุกวิชาเนี่ยสามารถที่จะใช้วิธีการเหล่านี้ได้ได้เลยสามารถดึงเข้ามาแล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้จากสถานการณ์แล้วก็สามารถนำเอา องค์ความรู้หรือ concept จาก สถานการณ์หรือการเรียนรู้นั้นๆเนี่ยไป apply กับสถานการณ์อื่นๆได้ ครับ ผมเชื่อว่าครูเนี่ยจะรู้รู้จักวิธีการเรียนรู้แล้วก็ มีความรู้เฉพาะด้านในการจัดการเรียนรู้เนี่ยมากกว่าพ่อแม่ ส่วนพ่อแม่เนี่ยควรจะรู้จักลูกตัวเองดีกว่าคุณครูดังนั้นเนี่ย สองส่วนเนี่ยจะต้องมาบรรจบกันแล้ว ถ้าหากว่าที่โรงเรียนพยายามจะปลูกฝังอย่างหนึ่งแต่ว่าที่บ้านปลูกฝังอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในในตัวเด็กแล้วมันไม่เกิดการเรียนรู้ที่ที่ยั่งยืนดังนั้นทำอย่างไรที่พ่อแม่ผู้ปกครองกับคุณครูเนี่ย รวมถึงตัวเด็กนักเรียนด้วยนะครับจะมาวางเป้าหมายร่วมกันแล้วเรามาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการพัฒนาเขาไปในทิศทางไหนพัฒนาเขาอย่างไรมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างแล้วจะสามารถสนับสนุนเกื้อกูลกันอย่างไรบ้าง ครูจะต้องถอดให้ได้ว่าตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ย เขาจะต้องได้ทำอะไรสนใจอะไร เป็นเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาคุยกับพ่อแม่ว่าเอ๊ะมันเกิดกระบวนการเรียนรู้ยังไงได้บ้างในระหว่างชีวิตประจำวันนอกเหนือจากในห้องเรียนและตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลต่อผู้เรียนโดยตรงแล้วก็เกิดการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในหนังสือ Phenomenal Learning นะครับนวัตกรรมการเรียนรู้จากฟินแลนด์เนี่ย ขอยกมาสองส่วนแล้วกันนะครับก็คือส่วนส่วนแรกที่ พูดถึง จิตวิทยาการเรียนรู้ มันทำให้เราเนี่ยได้กลับไปทบทวนว่าจริงๆแล้วในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยบางครั้งเรามุ่งเน้นวัตถุประสงค์มุ่งเน้น การเรียนรู้หรือการสอบการวัดผลเนี่ยมากจนเกินไปแล้วเราหลงลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อารมณ์ของนักเรียนเรื่องของการสร้างแรงจูงใจในการเรียนหรือว่าการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมพวกนี้ครับทำยังไงที่จะทำให้ชั้นเรียนเนี่ยมันมันเกิดมีความหมายขึ้นมา ส่วนที่สองที่ที่ชอบก็คือ ส่วนท้ายเนี่ยที่แก้ไขความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาในฟินแลนด์เพราะว่า คนก็พูดถึงแต่ฟินแลนด์ฟินแลนด์ฟินแลนด์แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย นอกจาก point นี้แล้วเนี่ยมันยังถูกอธิบายว่ารากฐานความคิดของฟินแลนด์ที่ทำให้ก่อก่อให้เกิดรูปแบบการศึกษาระบบการศึกษาแบบนี้เนี่ยมันมีรากมาจากอะไรมีประวัติศาสตร์สังคมวัฒนธรรมมีวิธีคิดทางการเมืองอย่างไรที่ทำให้เกิดระบบการศึกษาแบบนี้ที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นบางครั้งเราไปดูเราไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ารูปแบบวิธีการมาแต่ขาดวิธีคิดมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จซึ่งหนังสือเล่มนี้สามารถทำความเข้าใจให้เราเนี่ยเข้าใจระบบการศึกษาฟินแลนด์แล้วนำมาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีครับ